อ่ะ ครับสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เอ่อมาอยู่กับรุ่นที่ ช่วงนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรนะ ก็ ใครอยากเก็บนะฮะก็ลองดูฮะ ใคร เพราะว่ารุ่นหนึ่งก็หลายหลายบาทแล้วตอนนี้นะครับ นี่ รุ่นอะไรเอ่ยให้ทายนะฮะตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นรุ่นไข่ปลา 65 นะครับผม อืม ตอนนี้ชนวนก็ค่อนข้างแพงนะ หลังชนวนก็ประมาณแสนหนึ่ง นะฮะซึ่ง ผมไม่ได้เอามาเลยนะครับ <laughs> ลุ้นนี่ไม่ต้องเอาไม่ได้เอามาเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพี่จ๋า ก็คือแบบแกะลุ้นเนี่ยไม่ได้เอามาเลย เอามาแต่แบบ แบบที่เขาแกะแล้วนะครับผม ก็อยากรู้ว่า เป็นยังไงสวยไหมอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปปิดที่แบบเขาแกะมาแล้วนะฮะ เอามาให้ดูกันนะครับ นะเดี๋ยวลองเรียงก่อนเรียงก่อน โอเค อ่านี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเหรียญไข่ปลา 65 นะครับผม ซึ่งอืมน่าจะเป็นพระใหม่ที่ตอนนี้ค่อนข้างจะ ราคาแรงนะครับ ของนี่ชื่อนี้นะฮะ พี เอส จี เอ นะฮะ ก็คือไม่มีผิดหวัง ราคาก็ ถามว่าปั่นไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน และแถมว่าอนาคตจะดีไหมก็ไม่รู้อีก ตอบไม่ได้เลยพี่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อเลือกเล่นอย่างมีสตินะครับผม นี่ชนิง อ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ รู้สึกจะมีสองพิมพ์หรือ หรือสี่พิมพ์ อันนี้ผมไม่ชัวร์เลยนะ อ่ะจะมีเต็มองค์กับครึ่งองค์อ่ะแน่ๆละแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมียันกับพัดยศมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ถ้าผิดนะขออภัยนะพี่เกิดนะ ขอโทษนะครับ <laughs> โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ทองแดงมันปู น่าจะใช่นะครับผม ผิว ออกลุ้งๆเขียวๆหน่อยนะ มาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ฮะ นี่อันนี้รายละเอียดนะผม ก็ งานเนี้ยบสวยนะฮะ นี่ครับไข่ปลา ก็เอ่อ ไข่ปลารุ่นหนึ่งปี สามห้ามั้ยถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยปีสามห้านะ ถ้าเป็นไข่ปลารุ่นหนึ่ง อ่า อันนั้นก็ ราคาค่อนข้างแรงนะ แล้วก็หายากพอสมควรนะครับ สำหรับรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็นแบบเต็มองค์นะ ข้างล่างเขียนพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ แล้วก็มีตอก โค้ด อันนี้เป็นโค้ดดอกบัวนะ หนึ่งร้อยหนึ่งปี น่าจะใช่นะ เขาเรียกว่าโค้ดอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าผมเห็นมันเหมือนดอกบัวนะ อ่ะ อันนี้เป็นทองแดงนะฮะ ตอกดอเด็ก เจ็ดศูนย์หนึ่ง ด้านหลังเป็นยันนะ ก็สวยงาม ลงตัว อันนี้เขาแกะแกะหมดแล้วนะ ก็คือค่อยๆดูไปแล้วกันนะไม่ได้ โอ้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเหมาเข้ามาแปดองค์นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเหมาอะไรมาบ้างนะพี่นะ อันนี้เนี่ย อืม อันนี้น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับผม หรือ หรือทองทิพย์เนี่ย เนี่ยตอกพอพานเนี่ย น่าจะใช่นะครับ อันนี้เป็นแบบลงยาด้วยนะ เดี๋ยวดูซิ อันนี้เป็นครึ่งองค์ด้วยนะครับ จมูกสวยนะ อันนี้ให้ดู ลงยาแดงตรงไข่ปลาด้วยนะ แล้วก็ลงยาน้ำเงินคุยพื้นนะครับ อันนี้เป็นแบบพิมพ์ครึ่งองค์ ลงยาจีวรด้วย อันนี้พระราชมงคลวัชราจารย์นะ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันเหมือนกันกับเมื่อกี้นะ เต็มองค์ครึ่งองค์นี่ หลังยัน เออเขาเรียกว่าอะไร หลังยันมีเหมือนกัน แล้วก็มีหลังพัดยศด้วยนะ เห็นว่าว่าหายากกว่านะ แต่ว่าผมไม่มีนะผม นี่ สวยงามเลขสองศูนย์เจ็ด รวมกันได้เก้าด้วยนะ องค์ โอ้ น้ำเงินแดง อันนี้สวยนะ อ่ะ สวยเลย องค์นี้ อันนี้เป็นแบบครึ่งองค์อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะ มีตอกออ่างบนห่วงนะครับผม นี่ออ่าง เนื้ออัปปาก้านะ จมูกสวย ลงยาจีวร ลงยาขอบน้ำเงิน มีตอกออ่างข้างหลังด้วย เลขห้าสอง โอ้ เลขสองหลักด้วยนะ เออ สวย ต่อไป อันนี้ก็เป็นครึ่งองค์อีก โอ้โห ได้มาจากครึ่งองค์เหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม ลงยาน้ำเงินขอบแดงนะครับ ครึ่งองค์ เลขหนึ่งเก้าสี่นะ นี่ เหมือนกัน เหมือนกัน แต่อันนี้รู้สึกเลขสวยกว่า ผลรวมอะนะ ถ้าใครชอบผลรวม อ่า มาแล้ว นี่ ทองเหลืองแบบเต็มองค์นะครับ ไม่ลงยา เลขเจ็ดสามสามนะครับ สวยไหม จมูกสวยไหม ดูสิ โอ้โห จมูกสวย สวยคมนะครับ ชดึบ โอ้ นี่นี่นี่ เดี๋ยวแกะให้หมดก่อนเลยนะ แล้วก็หยิบมาทีละองค์นะ อ่ะให้ดูทองเหลืองอีกองค์หนึ่งก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นทองเหลืองอีกหนึ่งองค์เป็นเต็มองค์ส่วนบล็อกทองคำบล็อกอะไรที่ผมไม่รู้เลยนะยังยังไม่ได้เข้าไปศึกษาเลยเลขหนึ่งเจ็ดสองนะครับ นะ นี่ไม่รู้อันไหนบล็อกทองคำอันไหนบล็อก ธรรมดาอันนี้ไม่รู้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมาเป็นอันนี้โอ้สวยงาม ขอชมหน่อยนะครับ อือหือ สวย นะครับ นี่ไข่ปลาหกห้านะฮะ ด้านหลังเป็นด่างๆตัวนี้หน่อยอ่ะเดี๋ยวไปไล่ไล่ดูรายละเอียดให้ดูนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นชุบเงินนะชุบเงินแหละ โอ้โหคมกริบเลยดูดิ ท่านไหนที่เปิด สี่ เค นะฮะลองชมนะฮะความสวย ก่อนตัดสินใจนะฮะ นี่หน้าหลวงพ่อนะครับผม ก็ลองดูนะมีริ้วรอยมีอะไรคือ เขาเรียกว่าอะไร พี เอส ที เอ สร้างก็จะ สวยประมาณนี้แหละผมส่วนราคาหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านพิจารณาเอานะฮะ <laughs> ว่า รับได้ไหมไหวเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อืมส่วนราคาในอนาคตนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้มี มีตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเลอะหรือ หรือลอกหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะนิดนึง นะ นอกนั้นก็สวยงามเลขสี่สองเลขสองหลักด้วยนี่ ชุบเงินชองอ อื้อหือสวยอะสวยนะ โอเค อ่ะต่อไปเป็นชุบ ชุบเงิน ลงยาน้ำเงินบ้างนะ ตะกี้ลงยาแดงเนาะอ่ะ สวยพอกันเลยสู้ได้ไหมได้อยู่นะน้ำเงิน นี่ฮะ อือหือ โอเคหน้าหลวงพ่อสวยคม จมูกโด่ง อ่ะด้านหลังก็องค์นี้ไม่มีร่องรอยอะไรเลยฮะปิ๊งปิ๊งเลยองค์นี้ เลขสองห้าสี่นะชุบเงิน นี่นะฮะ อ่ะก็มีประมาณนี้นะสำหรับเอ่อ ไข่ปลาปีหกห้านะผม หรือว่าไข่ปลาหกห้านะ ก็มีนั่นแหละมีเต็มองค์ มีเต็มองค์แล้วก็มีพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่เต็มองค์ครึ่งองค์ส่วน ข้างหลังเนี่ยจะเป็นหลังยันแล้วก็มีหลังพัดยศด้วยนะแต่ว่าผมไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองหาดูนะฮะ เพราะว่าก็เอา เอามาแบบ ติดเอาไว้นะเผื่อราคามาเฉยๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ราคาเป็นเรื่องของอนาคตนะผมนะเออ ดูอย่างเจริญพรสามตอนนี้ก็ราคาขึ้นนะผม เจริญพรสาม โดยเฉพาะพิมพ์เจริญพรบนเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะฮะ ส่วนราคาเจริญพรบนนี่ไปไกลแล้วนะครับ ไปไกลจัดเลย ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เสมาแปดรอบเจริญพรบนนี่คือติดลมบนแบบ ติดเลยแบบ <laughs> ไปไม่กลับเลยแบบติดยาวเลยทีนี้นะฮะ ส่วนล่างๆก็แล้วแต่ท่านเลือกเลยครับผม ก็มีเจริญพรล่าง มีเสมาร้อยปี เอ่อ เจ้าสัวเลื่อนสมณศักดิ์นะ เท่าที่ผมดูนะ ที่แบบว่าราคายังเบาๆ แต่ว่าน่าเก็บอะไรประมาณนี้นะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะฮะ ส่วนไข่ปลานี่ก็เอามาติดไว้เพราะว่าสวยดีแค่นั้นเลยนะฮะ อืม ก็ฝากไปพิจารณาแล้วผมนะ ส่วนใครจะเช่าใครจะซื้อองค์ไหนนะฮะ ลองทักมาพูดคุยสอบถามได้นะผม ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำนะผมนะ ตามสเต็ปเช่นเดิม โอเค ไปก่อนนะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอันนี้มาให้ดู นี่ นี่ นวะ นวะ อ่า นวะ นวะ เจริญพรบนนะฮะ ของดี ของแรงมากนะฮะ ผิวนี่ใสปิ๊งเลยดู ขอบยังใสอยู่เลยเห็นไหม ขอบใสปิ๊งนะ ก็นั่นแหละ ราคาแรงหน่อยนะฮะ โอเค ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เอ่อ พูดคุยสอบถาม ยังไงได้หมดเลยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ